ทุกวันนี้มีคนมาให้ความรู้เรื่องการปั้นหุ่นกันเยอะมาก แต่ว่าก็จะมีหลายท่านที่พูดไม่เหมือนกันสักคนเลย <laughs> แล้วเราจะเลือกเชื่อใครดีนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมมาบอกให้ครับ คือผมเองนะครับก็เคยเป็นแบบนั้นเจอปัญหาแบบนี้เลยนะครับในอดีตตอนที่ผมยังไม่มีความรู้ ผมก็หาจากโลกโซเชียลนี่แหละครับ ซึ่งเราก็จะเจอเยอะมากเนาะที่เขามาแบ่งปันให้ความรู้เรื่องการปั้นหุ่น แต่บางทีนะเป็นเรื่องราวที่มันคล้ายกัน แต่บางคนแนะนำอย่างอีกคนนึงก็พูดอีกอย่างอะอย่างที่ผมเจอนะที่เยอะมากๆเลยคือเรื่องอาหารเช้า บางคนบอกว่าถ้าอยากปั้นหุ่นดีนะ อาหารเช้าต้องกิน ในขณะที่บางคนก็บอกเลยครับว่าอาหารเช้าอย่ากิน เอ้ยให้ไปกินตอนเที่ยงเลยตอนเช้าแบบเอาให้ท้องว่างๆไปเลยมันจะได้ burn ดีๆแล้วผมจะเลือกเชื่อใครดี หรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าเฮ้ยคุมอาหารแบบนี้ดี คุมอาหารแบบนี้ดีกว่าเอ้าหรือแม้กระทั่ง cheat day มีอ่ะดีนะกับอีกคนนึง cheat day อย่ามีเลยไม่ดีหรอก หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายออก pattern นี้สิถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีกับอีกคนนึงทำ pattern นี้ดีกว่า เห็นผลลัพธ์เป๊ะแน่ เอาเยอะเนาะแล้วเราก็มึนเนาะแล้วเราจะเลือกเชื่อใครดีเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย question mark ขึ้นมาปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่คราวนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ อันนี้เอามาจากประสบการณ์ตรงของผมด้วยนะครับ นั่นก็คือ 1. ให้เราคัดกรองจากข้อมูลเหล่านั้น จากบุคคลที่มีผลลัพธ์จริง ๆ ครับ อันนี้ครับดีสุดแล้วเพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาผมเลือกเชื่อ ผมขออนุญาตเลยนะครับ คือผมก็เลือกเชื่อจากคนที่มีผลลัพธ์ มีผลลัพธ์ในแง่ที่ว่าเฮ้ยเขามีหุ่นดีจริงๆอ่ะแล้วเขาก็ ถ้าคนคนนั้นเป็นเทรนเนอร์ด้วยเขาก็แบบว่ามีผลงานในเรื่องของการปั้นหุ่นคนได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมเองก็เลือกโค้ชที่จะมาให้ความรู้ผม แล้วผมก็เชื่อโค้ชคนนี้มาก ผมก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้เหมือนกันเนี่ยแล้วผมก็กล้าพูดเลยเหมือนกันการันตีจากผลลัพธ์ตัวเองว่าจากคนที่อ้วนมากๆ เกือบ 80 กิโลนะเวลานั้น แต่ผมก็สามารถที่จะลด lean ไขมันจนเห็นซิกแพคที่ชัดเจนได้เหมือนกัน แล้วทุกประสบการณ์ที่ผมได้รับมา ผมก็เอามาบอกทุกคนเสมอแทบจะบอกว่าให้แต่สิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสายปฏิบัติด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทฤษฎีที่ผมเคยรู้มาบางอย่างนะมันเอามาปรับใช้ไม่ได้ผมก็ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าผมทำอะไรแล้วดีผมก็บอก ผมเคยพลาดอะไรมาผมก็บอกเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจในความรู้ที่ผมมี แล้วก็ผลงานที่ผมได้มาเหมือนกัน ก็คือตอนนี้ผม up level ขึ้นมาเป็นครูเป็นโค้ชแล้วเหมือนกันครับคนที่ได้รับความรู้จากผมไป ผมบอกเลยนะ ถ้าใครที่ก็ตามที่ทำจริงๆ ผมยังไม่เคยเจอเลยนะว่าเขาไม่เห็นผลลัพธ์นะครับจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้เราสามารถที่จะเอามาคัดกรองก่อนได้กับ 2 เลยครับก็คือถ้าเราคัดกรองแล้วเราก็อย่าเหลือเยอะ อย่างเช่นเราอาจจะเหลือไว้สักประมาณ 3-5 คน แล้วเราก็เอา 3-5 คนนั้นนะเอามาปรับใช้เลยนะครับว่าเฮ้ยเรา match กับวิธีของคนคนไหนเพราะบางคนสมมตินะครับเขาอาจจะคุมอาหารด้วยการทำ IF แต่ผมเคยลองทำ IF แล้วแล้วมันไม่ work เนี่ยผมพิสูจน์แล้วนะว่ามันไม่โอเค แต่พอผมมาทำตามโค้ชของผมที่บอกว่าเอ้ยผมกินสัก 4-5 มื้อ 6 มื้อต่อวันก็ได้แต่ให้วาง สัดส่วนอาหารดีๆ เฮ้ยผมก็คุมอาหารได้ พอออกกำลังกายด้วยการทำ pattern ที่ว่าทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio เอ้ยผมก็สร้างหุ่นปังได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองดูเลือกคนที่เราคิดว่าเขามีผลลัพธ์จริง ๆ แล้วลองเอามาปรับใช้ ถ้าทำได้คุณรอดูผลลัพธ์ได้เลย เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ